สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลย วันนี้คนหล่อเราไปทำงานวันแรกค่ะ ไปกับแม่วาลินเลยวันนี้ ไปหาแม่โมนะคะ วันนี้ สายเวียสายทองฮัดทองเงา เท่บ่ครับเท่บ่ เดี๋ยวงานก่อนแม่ว่าลินเลย หูทางอยู่ติ บ่แม่นไปพุ่นได้ลูกนะโม ไปกับแม่วาลินเด้นี่แม่วาลินเพิ่นเคยไป นะโมบ่ท่านเคยไปคือสิย่างเทิบเทิบก่อนเพิ่นเลยบาด บ่ยอมบ่ยอม บ่แม่นไปร้านแสดงได้ลูก ทำงานใหม่นะคะ เหมือนนางรู้เจ้าจับอันเสือพลิกๆมาขวามือแน่พี่หยัง ไปข้างซ้ายแห้ง เสิร์ฟเสิร์ฟเลยพวกนี้ เก่งเก่งเก่ง บ่ได้ไม้กระทามาถือน้ำเนาะ เดี๋ยวมาหลังก่อน เสื้อเย็นสบายเข้ากับอากาศร้อนค่ะ ไปแล้ว เอานะโม งงงงอีพองงว่าสัน พอว่าแม่นทางนี้ว่าสัน ทางนี้ทางนี้หมองเฮ็ดงานใหม่หนู ฝึกฝนไปเรื่อยๆไปไปไป นั่นนะโมยังบ่ชิน <laughs> หนูยังไม่ชิน ฮะ เอาไว้ลงไว้แล้วว่าแม่นตี เออเดี๋ยวไปค้นเอาดอก ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย โดดบิดใส่บิดหัวแล้วกัน รดน้ำรดน้ำตกใจบ่ ที่ทำงานใหม่นะคะ โซนกลุ่มช้างแท็กซี่
ฮะ ขึ้นตัวนั้นแล้วกลางน้ำเลยหวาน มันหาวแห้งที ขึ้นตัวแม่อีแม่คอยเพื่อนขึ้นน้ำแล้วปล่อยขึ้นน้ำแล้ว
เรากำลังเปียวลง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
โอ้
ก็ไปลงไว้เฮียน
ยจะแม่มันเอามาใส่กันดีแล้วหมดสตางค์กระเจิมกระตา
ผูกลงผูกกับแม่เลย
ไปเถอะเขามีหอสแกน
เออสแกนได้เด้อไม่ไงไพ่ เขากำลังเอาไปเอาลงเดี๋ยวจะค่อยไปเอามา
เดี๋ยวเริ่มที่เอ็กซเรย์
<laughs>
อันนี้ก็สแกนแต่เริ่มที่เอ็กซเรย์
นี่ค่ะแม่โมแม่หมูแม่หนู
ไหนล่ะแขกย่างไม่หลายเป็นมาเลย
กำลังจะออกมาหุ่นนิดหน่อย
เป็นไงไก่หน้าตาแล้วไปเนาะ ไปหูไปหู เป็นอ้วนอ้วนไปก็อ้วน พูดมาแล้วพุ่นโรงเรียนใหญ่เลยพุ่น
เขาเที่ยว
อนุบาล มาว่าท่านแสดง
โอ้ย มึงโมโหลูกเขารวยสิ
มาแล้วนี่สาวเปิ้ลใช้สาวเปิ้ลนี่สาวหมวยที่นั่น
มวย
พ่อรวยพ่อรวย
สาวหมวย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดงานคือจัง
ทดสอบหนึ่งสองสาม
นี่ค่ะ
อ้าวจะ
สี่
แท็กซี่จะอยู่ฝั่ง
ทดสอบ
six
นี้นะคะ
มึงจะเล่นทดสอบด้วยนะโมตัสสะ
six
มึงจะพาเริ่มเล่นนะพี่เริ่มเล่น
สวัสดีครับ
ฮะมึงเล่นทันพี่เริ่ม
อะ
ทดสอบหนึ่งสองสาม
บ่พี่เริ่มเฮ็ดขาเงา
ขาเงาเรียนก่อนพาก่อนน้องเดี๋ยวนะ
สี่
อนุนะโมตัสสะ
six
เฮ็ดพรุ่งนี้วันที่14 กุมภาพันธ์
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ six หนึ่งสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
อยู่หรอมันอยู่ใต้เลยมันก็
six six
มากกว่ามูเลย มาหลายแต่ผมมาหาตา
<laughs>
ว่า
โอ้ย
ก็อยาก
คุณแม่กับลูกเขาจะเป็นคือกันเนาะแม่กับลูกเขาแม่
ยังว่า เมืองบันไทยเขาเนี่ยเปียง
ว่าอย่างมากินเลย
เอ๊ะ ตอนนี้นี่อันอาชายเลยปะนั่งพิมพ์เขากันเดี๋ยวบอกคือกันจ้ากหน่อยคือจังลูกเก็บได้นี่แม่ แม่เขาละ เดี๋ยวนี้เฮ็ด
six
เตี้ยก็ข้ออยู่
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ตีอ้วน นี่ค่ะแม่กับลูก
บ่ก็
อ่อนแม่เลยบัดนี้
เออ
ไม่ได้ทำงานกับแม่มือนี้เดี๋ยวมาเฮ็ดงานกับแม่มือแรก ซ่อมมึงก่อนสังเกตก่อน มาสังเกตก่อนครับนะมูว่า เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ค่ะ